สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทรราชนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Clash of Clans เนี่ยเช่นเดิมครับ ตอนนี้ผมเพิ่งขึ้น บ้าน 8 มาเลยนะครับทุกคนก็ ซื้อของซื้ออะไร เรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้ก็ เป็นผังใหม่แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นสูตรโบราณที่ผมเคยเล่นนะสำหรับบ้านเนี้ยก็คือผมจะใช้เป็นมังกรล้วนเลยเว้ยทุกคน แล้วก็ ใช้น้ำยาสายฟ้านะครับไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไว้ลงเนี่ยพวก การป้องกันทางอากาศนะครับ หรือว่า ไว้ผ่าพลุอ่ะพูดง่ายๆโอเคทุกคน แล้วก็จะมาลุยกันเลยว่าสูตรนี้มันยังใช้เล่นในปัจจุบันได้ไหมครับนะ โอ้โหอันนี้ไปก่อนเลย <laughs> ไม่น่าไหวนะอุ้ยอะไรอะ ข้อมูลเกมเอ๊ะ ทำไมวะ อะไรอ่ะ เอ้า โหเมื่อกี้นี้เจอบ้านดีด้วยนะ น้ำกับ ตังนี่เป็นแสนเลยโอ้อะไรอ่ะ บ้านเริ่มสูงนี่ก็เริ่มหา ตียากนะทุกคน อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับเป็นบ้าน8กำลังขึ้นบ้าน9อันนี้เขาขึ้นบ้านเร็วนะ งั้นเราต้อง จัดสักหน่อยแล้ว ป้อมอันนี้เขาหันมาทางนี้ใช่ไหม ผมว่าเราต้องเข้าจากด้านหลังว่ะ ลองดูนะครับ ว่ามันจะได้มุ้ย เฮ้ยเสียงรถไฟอะไรอ่ะ โอ้โหใช้กี่ขวดวะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ โอ้แม่งไม่พัง ไม่เป็นไร เราก็ลงไปเลย มังกรผมเวล3เองว่ะมันจะได้ปะวะ ตรงนี้เราก็ลงไปรัวๆเลยดีกว่า ป้อมมันจะได้ยิงไม่ทันนะครับ ได้อยู่นะ ได้ดาวเดียวมั้งเนี่ยกูดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหน่าจะไม่ได้3ดาวอ่ะ มันไม่ไปยิงพวกป้อมก่อนว่า เนี่ยแค่ป้อมกวนเดียวเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะได้เว้ยทุกคนได้แน่ น่าจะ100 เปอร์ มังกรเลเวล3ไงเลือดมันเลยแบบเยอะ สวยครับ100 เปอร์ อิ่มอิ่ม เรียบร้อย อุ้ยยังอิ่มอ่ะ 500,000น่ะ เราจะไปลองตีอีกสักบ้านหนึ่งดีกว่าทุกคน คลิปมันจะสั้นไปแค่4 นาทีอ่ะ อันนี้อะไรวะ คือบ้านมันไม่ตรงกับเซิร์ฟที่เราเล่นหรอหรือไง วู้อันนี้300,000วันนี้ยังไงก็ได้อะบอกเลย เอาแบบที่มันลุ้นๆหน่อยเดี๋ยวทุกคนจะหาแบบ ก็ตีบ้านอย่างนี้ก็ตีเข้าอะไรเงี้ย ให้มันแบบสมๆกันหน่อยอ่ะโอ้โหอันนี้ก็เกินไปเฮ้ย อันนี้ได้อยู่นะอู้มันมี X-Bow ด้วยว่ะโอ้ไม่ไหวไม่ไหว อือหือ อันนี้ก็เกิน อันนี้พอได้นะ อันนี้พอได้เว้ย เนี่ยลงตรงนี้เลย นี่แน่ เฮ้ยมันมีราชินีว่ะลืมดูเลย แล้วเราก็ลงนี่ โอเค เราจะลงเป็นหน้ากระดานเลย รอบเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไหวชิว เผามัน เรียบร้อย 3 ดาว อิ่มๆ โอ้โห ควีนเรา เอ้ย คิงเราตายวะ เรียบร้อยครับ อิ่มๆ แบบจุกๆ สูตรนี้ยังใช้ได้ไหมในปัจจุบันเนี่ย <laughs> เป็นสูตรเก่าที่ผมเล่นโคตรนานน่ะ ตั้งแต่สมัยมัธยมอ่ะ เคยดูอยู่ อันนี้ก็ยังใช้ได้นะทุกคนเอาไปเล่นกันได้นะ สำหรับใครที่บ้าน 8 แล้วมีมังกรนะ ผมบอกเลยว่า แหลมสูตรเนี่ย โอเคทุกคนคลิปก็มีประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่รู้มันจะทำคอนเทนต์อะไรดีอ่ะ ก็มาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้ก็ขึ้นบ้าน 8 แล้ว ก็จะอัพทุกอย่างให้ตันแล้วขึ้นบ้าน 9 ต่อนะครับทุกคน นี่ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ See you again.